สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับภูไท พลัดถิ่นอินดี้คือเก่าจ้า มื้อนี้ล่ะพามาเบิ่งพันธุ์หญ้าต่างๆเนาะ อยู่เฮือนพ่อกับแม่ภูไท พลัดถิ่นอินดี้ กะที่เพิ่นปลูกกะได้อันหญ้าหวานอิสราเอลจ้า แล้วกะเนเปียร์ แล้วกะพันธุ์จิมมี่สีม่วงนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวยังละพาไปเบิ่งว่าอันแต่ละพันธุ์นี่ลักษณะแตกต่างกันแบบเลอนะจ๊ะเนาะ กะพื้นที่ตอนนี้ที่ปลูกกะขออนุญาตพี่น้องเพิ่นปลูกก่อนนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าบริเวณที่ภูไท พลัดถิ่นอินดี้กับพ่อแม่อยู่ตอนนี้เนี่ย สถานที่มันค่อนข้างละคับแคบนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งหญ้านำกันเลยจ้า งามๆเนาะ เอาไว้เลี้ยงงัวจ้ะ เดี๋ยวนำมาเลย ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือหญ้ากินนีสีม่วงจ้า พ่อกับแม่ตัดไปเฮืองัวกินหลายรอบแล้วค่ะ ข้อดีของหญ้ากินนีสีม่วงก็คือสามารถปลูกในที่ดอนได้จ้า แล้วก็สามารถทนแล้งได้สูงเนาะจ้ะเนาะ เป็นหญ้าที่ได้โปรตีนนี่ประมาณ 8% จ้า ก็ถือว่าหลายอยู่จ้า อยู่เฮือนภูไท พลัดถิ่นอินดี้นี่ปลูกแบบไม่ได้ดูแลหลายจ้า หญ้ากินนีสีม่วง หญ้าเนเปียร์ แล้วก็หญ้าหวานอิสราเอลนี่จ้า เวลาตัดหญ้านี่ต้องตัดเฮอเคอะๆโคนต้นมันน่ะจ้า เพื่อเฮอมันแตะกอได้ดีเนาะ และกะเฮ็ดเฮอหญ้านี่สามารถได้อายุได้หลายปีพร้อมจ้า การเมือเฮือนครั้งนี้กะ ลบบ้านเทื่อนี้กะได้แบ่งปันความรู้กับพ่อกับแม่จ้า เบิ่งน้ำเมาะตอนเช้าจ้า น้ำเมาะนี่แปลว่าน้ำค้างเนาะจ้ะเนาะ ในภาษาภาคกลาง ภาษาภูไทฮ้องน้ำเมาะ การตัดหญ้ากินนีสีม่วงครั้งแรกนี่ ตัดตอนอายุประมาณ 60 มื้อค่ะ หรือประมาณ 2 เดือนเนาะ แต่ถ้าในอันฤดูฝนนี่ ยามฝนนี่ สามารถตัดได้ทุก 3 ถึง 45 มื้อเนาะจ้ะเนาะ ยามแล้งกะตัดทุก 45 ถึง 60 มื้อ คำหญ้ามันเจริญเติบโตช้า แต่เฮาก็ต้องเบิ่งตามความเหมาะสมพร้อมอะจ้า แนะนำเด้อจ้าเด้อ ให้ปลูกช่วงเดือนพฤษภาถึงกรกฎาคมเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวหญ้าที่เห็นนี่ต้องฟ้าวตัดไปให้งัวกินก่อนจ้า เพราะว่าเดี๋ยวหญ้ามันละแก่ มันละเฒ่าเกินไป มันละเฒ่าโพด อันนี้คือหญ้าเนเปียร์เด้อจ้าเด้อ โปรตีนก็ประมาณ 10 ถึง 12% เนาะจ้ะเนาะ ก็หลายอยู่จ้า หลายกว่าหญ้ากินนีสีม่วงอยู่ พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่จ้า ที่มันเป็นป่องแบบนี้นี่ เฮาสามารถเอาไปอันบ่งได้เลยนี่จ้า ตัด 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 ตัดพวกนี้ออก แล้วก็เอาไปแซมลงดินเนาะ พวกนี้ก็เป็นอิสราเอลนี่ แต่ว่ามิค่อยได้หดน้ำ มันก็เลยมิค่อยงามปานเลอ โซนพวกนี้ก็เป็นเนเปียร์จ้า กะที่เห็นเป็นป่องๆ พวกนี้ก็สามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้แล้วนี่ นี่เด้อจ้าเด้อ เอาไว้ให้งัวให้ควายให้ไก่ พวกนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอล แต่มิได้หดน้ำเพิ่นนี่ สถานที่ก็มาขอใช้ของพี่น้องจ้า ถ้าอันมาปลูกอีหลีก็ต้องไปอยู่อีกที่หนึ่งที่มันไกลจากหมู่บ้านที่ตอนนี้ที่อาศัยอยู่เนาะจ้ะเนาะ แต่ก็คงต้องได้ออกไปอยู่แหละ นี่หวานอิสราเอลเด้อจ้ะเด้อ ปลูกง่ายจ้า พ่อภูไทพลัดถิ่นอินดี้เพิ่นกะละปลูกเป็นแบบนี้ล่ะ กะแถวบ้านภูไทพลัดถิ่นอินดี้นี่ มิได้ยกร่องเลยจ้ะเด้อ เพราะว่าส่วนมากมันมิค่อยได้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมอยู่แล้วเนาะ นี่จ้ะ หวานอิสราเอล ถ้าภูไทพลัดถิ่นอินดี้มาหลายมื้อนี่ก็คงละบ่งคงละเพาะไว้ได้หลายอยู่จ้าแต่ว่าด้วยพื้นที่ที่ตอนนี้มันได้จำกัดก็เลยแบบว่าได้บ่งได้เพาะไว้น้อยเดียวนึงแต่กะมีได้ซีเรียสเรื่องว่าละไปเอาพันธุ์มาทางเน็ตบ่หรือมีทางเน็ตเพราะว่าตอนนี้กะเห็นแล้วว่าอยู่เฮิรนมันได้อันพันธุ์หญ้าแล้วเนาะจ้ะเนาะอันนี้ดอกมันดอกของหญ้าเนเปียจ้ะบรรยากาศตอนนี้อยู่เรณูกะค่อนข้างละหนาวจ้ะเมื่อคืนนี่ประมาณตี 1ตี 2นี่อยู่ประมาณ13องศาจ้ะพันธุ์ที่เห็นคือพันธุ์หญ้ากินนีสีม่วงเด้อจ้าภูไทพลัดถิ่นอินดี้เว้าผิดจ้าเว้าผิดเป็นหญ้าจิมมี่สีม่วงอันนี้ก็พอก็แม้ตัดไปหลายสูตรแล้วจ้าตัดไปเฮงโง่ก็เบิ่งอยู่เว้าละปุอเลอดีนะจ๊ะเนาะแต่ว่าก็อ่านละปุทั้ง3สายพันธุ์นี่แหละอ่านละปุทั้งจิมมี่สีม่วงเนเปแล้วก็หญ้าหวานอิสราเอลจ้ะเพราะว่าพื้นที่ที่เราไปปลูกนี่มันเป็นพื้นที่ดินล้วนปนทรายเนาะจ๊ะเนาะมันมีคอยอุ้มน้ำไปเลยก็ต้องหาพืชที่มันเหมาะกับพื้นที่นี่จ้าน้ำค้างตอนนี้เวลาประมาณ7โมงกว่าจ้ะ7โมงเช้าเนาะหนาวหลายอันนี้คือกอหญ้าเนเปจ้ะกอนี้หญ้าหวานอิสราเอลจ้ะเดี๋ยวเราพามาเบิ่งหญ้าที่บ่งไว้เนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็คือหญ้าที่ภูไทพลัดถิ่นอินดี้บ่งไว้จ้ะบ่งในภาษาภาคกลางก็คือการเพาะหรือว่าการชำไว้นั่นเองนะคะส่วนมากที่บ่งตอนนี้ก็เป็นเนเปกับอันหญ้าหวานอิสราเอลจ้ะกะไม่ได้บำรุงเพลอหลายเนาะจ้ะเนาะกะเซอร์แค่ปุ๋ยขี้โง่ขี้ควายหรือว่าปุ๋ยคอกนะคะในภาษาภาคกลางเนาะ แม่ภูไทพลัดถิ่นอินดี้เว้าโอ้ยอีลาเอ๋ยเฮิ่นเสอะเห็นท่อหญ้าไม่ได้ว่าฮอดว่างปุผักปุหญ้ากินละลูกเอ๋ย <laughs> ปุแบบว่ามีได้ทฤษฎีเนาะจ้ะเนาะอย่าปุกะปุเลยเพราะว่าภูไทพลัดถิ่นอินดี้ไปหาข้อมูลใน YouTube หรือว่าอินเทอร์เน็ตเนาะจ้ะเนาะแล้วภูไทพลัดถิ่นอินดี้กะไปสะดุดตาอยู่กับคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นเขียนเว้าถ้าปุหญ้าแค่นี้มิได้กะไปตายกับหญ้าสิภูไทพลัดถิ่นแล้วอินดี้เลยว่าโอ้ยผีหาคนเอ๋ยผัดคือคึดได้คึดไปคึดมากอะแม่นความคนที่คอมเมนต์ไว้เนาะเว้าปุหญ้าตายกะไปตายกับหญ้าเสโซหลายเพิ่นเว้าก็ได้ข้อคิดเว้าอย่าคิดเพลอหลายเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มาชมบรรยากาศกันต่อจ้ะกระปุกกระป๊อกกระแป๊กไว้จ้ะ ตอนนี้กะเบาะพอกับแม่แล้วเว้าการที่ละตัดหญ้าไปให้โง่กินนี่เฮาไม่ได้หักเอาได้เฮาต้องใช้เลยหรือว่าใช้เกลียวนี่ตัดเอาเนาะจ้ะเนาะมันจึงแตะก่อได้ดีถ้าเอ็ดคือพ่อแม่ภูไทพลัดถิ่นอินดี้เอ็ดคือตอนซุมื้อนี่นะมันละหึ่นโคนเอ็ดเธออายุยานี่มันละได้น้อยปีเนาะจ้ะเนาะกะมาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆกันจ้าเพื่อได้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกหญ้ากะสามารถคอมเมนต์มาบอกภูไทพลัดถิ่นอินดี้ได้เลยเด้อจ้าเด้อภูไทพลัดถิ่นอินดี้กับปุกะยอดหญ้ากะไม่ได้เอาออกหมดเด้อจ้าตาตุ่มมันกะคำเฮาไม่ได้เอาไปขายเนาะคำแค่แซมลงดินบ่งลงดินหันเดี๋ยวมันกะแตะยอดแตะกกแตะก่อของมันเองง่ายๆเลยจ้ะงามอยู่
กำลังปลูกเอ็ดพันธุ์รับเพาะซื้อเอ็ดพันธุ์มัน
จ้าตอนนี้กะพาไปเบิ่งอันหญ้าเรียบร้อยแล้วเนาะอันตอนนี้กะกำลังละพ่อเอ็ดพันอยู่จ้ากำลังละปุกะใช้แรงงานผู้เฒ่าเนี่ยจ้าพอกับแม่คือเก่าอ่ะล่ะมีวิทย์อีพอกับอีแม่คือเก่าจ้าอีเธอ <laughs> กะที่ละเป็นเอาไปปลูกกะได้เนเปหญ้าหวานอิสราเอลแล้วกะจิมมี่สีโมงอะจ้ะเนาะกะลักษณะเด่นกะจิมมี่สีโมงนี่เพิ่นกะละแตะก่อเป็นภูมิเนาะถ้าเป็นเนเปนี่มันละเป็นก่อต้องตัดได้เลยมันบ่พอ ตัดเรื่อยๆแล้วก็หญ้าหวานอิสราเอลก็ต้องตัดแล้วก็ต้องดูแลเรื่อยๆแต่ว่าพันธุ์จิมมี่นี่เพิ่นละแตะก่อจ้าแต่ว่าอาจละไม่ได้เป็นลำต้นแบบสบายอันเพื่อตัดสบายไปเลยแต่ว่าในการที่เพิ่นแตะยอดแตะก่อนี่พันธุ์จิมมี่สีม่วงนี่ละโอเคกว่านะจ๊ะเนาะกะถ้าเพิ่นเอาไปปลูกกะแล้วแต่ก็ต้องเบิ่งสภาพดินของเฮาพอมาจ้ะเนาะก็คือดินที่ภูไทพลัดถิ่นอินดี้แล้วไปปลูกนี่มันเป็นดินล้วนปนทรายกะพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลหรือว่าเนเปแล้วก็จิมมี่สีม่วงก็โอเคสามารถปลูกได้อยู่นะจ๊ะเนาะแต่ที่เหมาะกับดินล้วนปนทรายที่สุดที่ภูไทพลัดถิ่นอินดี้ไปศึกษาอยู่ในอันอินเทอร์เน็ตหรือว่า YouTube มานี่ก็น่าละเป็นหญ้าหวานอิสราเอลจ้ะแค่ได้เบิ่งหญ้าเขียวๆก็โอ๊ยรู้สึกสบายตาสบายเจอจ้าพ่อแม่พี่น้องเว้าหลายแล้วกะมาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะเนาะถ้าได้ข้อติส้มเพลกะอย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อจ้าเด้อกะในข้อแนะนำเกี่ยวกับการปลูกหญ้ากะเพื่อความรู้กับภูไทพลัดถิ่นอินดี้นะจ้ากะอย่าลืมนะจ้าฝากซองแน่ภูไทพลัดถิ่นอินดี้ Channel จ้าลูกหลานคนภูไทเมืองเรณูนครจ้าสวัสดีค่ะ